สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิด เรื่องราวความรักของชาวกรกฎคนมีคู่นะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของท่านที่ผ่านมาเป็นอย่างไร หรือมีอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ เหตุการณ์มีอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ หรือที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาด้วยนะคะ อ่าท่านได้ไพ่เจ้าชายถือเหรียญค่ะ ถือเหรียญ Page of Pentacles นะคะ ก็จะหมายถึงการเริ่มต้นการสื่อสารนะคะ สองเหรียญการประคับประคองความสัมพันธ์ถึงแม้จะมีปัญหานะคะ เราจะเห็นพื้นหลังด้านหลังของผู้หญิงคนนี้เป็นภาพทะเลที่มีคลื่นยกตัวสูงจนกระทั่งเรือนี่เอียงกระเท่เร่อ่านะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ท่านอาจจะเหมือนคลื่นทะเลนั่นแหละค่ะ ปั่นป่วน อ่า มีปัญหากัน แต่ก็ยังเป็นลักษณะของถือเหรียญนะคะ ทั้งเด็กถือเหรียญ และผู้หญิงคนนี้สองเหรียญก็ถือเหรียญ แสดงว่าท่านสองคนก็ยังไม่ได้ปล่อยมือกันนะคะ ถึงแม้จะมีความขัดแย้ง แต่ก็ยังมีความที่จะยังรักษาความสัมพันธ์อยู่ ยังมีความรู้สึกว่าเป็นมิตรภาพต่อกัน ยังห่วงใยกันอยู่นะคะเพราะเป็นภาพเจ้าชายถือไม้เท้านั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็มีภาพของความรู้สึก อ่า เสียใจน้อยใจนะคะ ไพ่พลังงานสี่ถ้วยนะ แต่ก็จะมีมือหนึ่งยื่นถ้วยมา แต่อีกคนก็ยังแง่งอนแสนงอน เฉยเมยไม่สนใจอยู่ จะเป็นลักษณะ action ของไม่ว่าท่านอาจจะเป็นฝ่ายง้อคนรักหรือคนรักง้อท่าน แต่เหมือนง้อยากซะเหลือเกิน เพราะเหมือนยังแบบ อ่า เขาเรียกว่าแบบเล่นตัวอยู่ <laughs> อะไรประมาณนั้นอยู่นะ ง้อกันแล้วนะ แต่ยังเล่นตัวอยู่แต่แล้วในที่สุดก็ทนความเรียกร้องของหัวใจความต้องการของหัวใจไม่ได้หรอกค่ะ หกเหรียญแพ้ทางรักค่ะ ในที่สุดก็ยังที่จะเขาเรียกว่าให้โอกาสกันที่จะยังรักกันนะคะ อ่า โอเค เรามาขยายความเพิ่มในความรู้สึก ของ หัวใจของ ชาวกรกฎล่ะที่มีต่อคนคนนี้เป็นยังไงถามหัวใจของตัวท่านเองเลย ท่านคิดยังไงกับเขาอยู่ว่าอืมนะท่านคิดยังไงกับเขาอยู่ พลังงานไพ่ The Magician อาจจะบอกว่าท่านมองว่าคนนี้ดูมีเสน่ห์ เอออะไรประมาณนี้น่าหลงไหลท่านยังภาคภูมิใจ ยังปลื้มในตัวคนนี้อยู่มากมายเลยนะเขาก็ยังเป็นหนึ่งในดวงใจของท่านอยู่นะ อ่าลักษณะไพ่สี่ดาบนะคะเป็นลักษณะของ การนอนนิ่งๆอาจจะแปลว่ารีแลกซ์พักผ่อนหรือเป็นลักษณะการที่ มีความรู้สึกว่าเขาบางครั้งก็ นิ่งและเพิกเฉยเกินไปก็มีนะท่านต้องการให้เขามี action ของการพูดคุยหรือ เอ่อการเข้าหาหรือห่วงใยท่านน่ะมีปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้อืมนะฮะเนี่ยตัวท่านรู้สึกกับเขาแบบนั้นชื่นชมในตัวเขาอ่า พึงพอใจในตัวเขา ในเรื่องของบุคลิกภาพท่าทางแต่การแสดงออกต่อท่านท่านยังมีความน้อยใจนะ อ่าท่านก็เหมือนกับมีความรู้สึกอยากให้ เอ่อตัวเองเนี่ย ได้มั่นใจในตัวเขามากกว่านี้ไพ่หนึ่งไม้เท้าอยากให้เขามี action ที่มากกว่านี้การพูดคุยที่มากกว่านี้การแสดงออกต่อท่านที่มันมากกว่านี้นะ นั่นคือความรู้สึกของท่านแต่นั่นแหละก้าวไม้เท้าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงบางครั้งท่านก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรทำใจหรือมีความรู้สึกว่าอืมเราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอกนะอ่าก้าวไม้คุณคิดละ เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอกเขาก็เป็นของเขาอย่างเหมือนท่านก็รู้ว่าคนคนนี้เป็นอย่างนี้ นะก็แค่บางครั้งอยากให้เขาเปลี่ยน แค่ความต้องการลึกๆของหัวใจแต่แล้วบางครั้งท่านก็ยอมรับว่าท่านเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นั่นเองอ่านะคะ ทีนี้เรามามองความรู้สึกของคนนี้คนคนนี้ ที่มีต่อชาว กรกฎบ้างนะ อ่าห้า ถ้วย <laughs> มีความรู้สึกก็มีบางอย่างทุกคนละค่ะอาจารย์มองนะทุกคนจะมี ข้อ เด่นข้อด้อยในตัวเองนะ ก็จะมีบางอย่างที่เขา เอ่อคือห้าถ้วยมันล้มอยู่สามใบอยู่ตรงหน้าอีกสองใบมันยังตั้งอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่เขาเองก็ ไม่เข้าใจท่านเหมือนกัน ก็อยากให้ท่านทำเพื่อเขาเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ใบถัดไป อ่า อัศวินไม้นะคะเขาก็ต้องการ action ของความแบบ หวือหวาหรือการแสดงออกที่มากกว่านี้เหมือนกันนะและต้องการให้ท่านเนี่ยไพ่ The World ถ้าท่านเป็นหญิง นะถ้าท่านเป็นหญิงผู้ชายคนนี้ก็ต้องการให้ท่านเนี่ย เอ่อ The World นะคะ การแสดงออกทางสังคมอะดูแล้ว ได้รับการยอมรับเวลาที่ เขากับท่านไปไหนด้วยกันอะนะเขาต้องการให้ท่านเนี่ยคือต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ต้องการให้ท่านเปิดตัวมากกว่านี้กับเขา อ่านะคะ เปิดตัวมากกว่านี้กับเขานะไม่ว่าท่านจะเป็นเพศหญิงเพศชายเพศที่สามปรับ ดวงเข้ากับตัวท่านด้วย นะคะไพ่อัศวินถ้วยต้องการให้ท่านนะมอบ ความรักให้เขาคนเดียวเท่านั้นนะคะ เขาคนเดียวเท่านั้นอืม ไพ่เดอะฟูแต่นั่นแหละเขาก็มีความเป็นอิสระ นะเขาต้องการความรักความเข้าใจความใกล้ชิดการที่ท่านพเนาพนอเอาอกเอาใจการแสดงออกทางสังคมแต่ แต่นะคะเขาก็ไม่ต้องการให้ท่านมาจู้จี้จุกจิกวุ่นวายเรื่องส่วนตัวเขามากจนเกินไป เขามีพื้นที่ของเขาเองนะไพ่เดอะฟูนะเขาจะเป็นคนที่ เวลาออกสังคมก็จะบทบาทหนึ่ง action หนึ่ง อ่านะการแสดงออก การได้รับความสนใจจากคนในสังคมจากตัวท่าน สนุกร่าเริงแจ่มใส แต่เวลาอยู่สองต่อสองก็อีกบทบาทหนึ่งหรืออู่มีหลาย action มีหลายบทบาทตัวเขานะคะแต่เขาก็ต้องการให้ท่านเป็นอย่างนี้แหละ ก็ลองไปประยุกต์เข้ากับดวงตัวเองนะโอเค เรามาสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ ท่าน กับเขาคนนี้เป็นยังไงนะคะชาว อ่าชาวกรกฎนะคะ ท่านกับคุณรักจะไปกันยังไงต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นไปยังไงกันต่อนะคะ อ่าไพ่หกไม้เท้าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะไพ่วิกตอรี่ว่าเป็นภาพที่ทหารไป รบชนะกลับมานะคะตามเรื่องราวของไพ่เนาะอ่าหรือถ้าแปลนักกีฬาก็ไปแข่งขันกลับมาได้เหรียญทองอะไรประมาณนี้มีคนรอต้อนรับเพราะนั้นความรักในที่สุดแล้วก็จะบอกว่า ปลายทางฝันท่านประสบความสำเร็จ อืม ใบถัดไปค่ะเนี่ยท่านเป็นคู่กันแล้วล่ะ Wheel Wheel of Fortune เป็นภาพผู้หญิงที่แบบมีความสุขอะเธอกำลัง มีพวงมาลัยนะอยู่ในอ้อมกอดเธออะนะคะพวงมาลัยเป็นวงกลมหรือกงล้อนั่นแหละมันก็จะหมายถึงท่านกับเขาเป็นคู่กันแล้วล่ะอ่าเป็นคู่กันแล้วโชคดีแล้วนะที่ได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ไพ่ ราชานะคะไม้นะเขาก็มีความรู้สึกแบบเนี่ย ต่างคนต่างพึงพอใจกันเกิดขึ้นมีความสุข ไปทางแห่งฝันแห่งความรักของท่านนะคะ เก้าดาบถึงแม้จะบางครั้งแหละมันก็มีความเหงาความอะไรบ้างแต่การให้อภัยกันจะเกิดขึ้น ก็ยังมีความสุข action พระราชาถือดาบอยู่ในมือยิ้มแบบ ยิ้มแบบมีความสุขยืนแบบสง่าผ่าเผย ลักษณะการเชิดหน้าเหมือนมีความมั่นใจ ลักษณะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะนกที่บินกลับรังอืมนะนกที่บินกลับรังเพราะฉะนั้น ไพ่ก็จะบอกว่าในที่สุดแล้วเขาก็ไม่ไปไหนหรอกอ่าก็กลับมาตายรังอ่ะเออถ้าพูดก็จะแบบนั้นแหละในที่สุดท่านกับเขาก็เป็นคู่กันที่จะครองรักกันที่จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เป็นปลายทางแห่งฝันอุโมงค์แห่งความรักนะคะที่จะเกิดขึ้นกับท่าน คน มีคู่ชาวกรกฎนะคะโอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างค่ะ ดวงคนโสดชาวกรกฎนะคะ ในไพ่แปดเหรียญ สามดาบ ราชินีถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ หกเหรียญ อ่าพลังงานไพ่ของคนโสดนะอาจารย์มองแน่นอนแหละสามดาบกับห้าเหรียญน่ะ อาจจะถูกทิ่มแทงหัวใจมาความเสียใจการพลัดพรากการถูกเทถูกทิ้ง อ่าในอดีตที่ผ่านมามันก็เจ็บปวดใจนะคะแต่ตอนนี้นะคะมีพลังงานของความมุ่งมั่นนะคะไพ่ แปดเหรียญเพราะนั้นถ้าพอควบสามดาบจะเป็นพลังงานที่ต้องการเอาชนะจิตใจตัวเองต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองก็มีค่า มีความดีในตัวเองต้องมีใครสนใจต้องสร้างตัวเองให้โดดเด่นนะคะไพ่ราชินีเป็นควีนให้ได้เป็นคิงให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หกเหรียญเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการท่านจะพิสูจน์ตัวท่านเอง ท่านจะทำให้เขาคนนั้นเสียดายท่านนั่นเองนะอ่า คนในอดีตเสียดายท่านแต่ดูแล้วท่านไม่ได้ต้องการกลับไปหาเขานะอืมแค่ต้องการให้เขารู้สึกว่าเขาเสียของที่มีค่าไป เพราะอีกหน่อยท่านจะต้องสักเซสประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักคนมีคู่ท่านจะเจอใครใหม่ๆหรือว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นอีกนะคะเออโทษทีคนโสดค่ะขอประทานโทษค่ะ อ่าสถานการณ์ต่อไปของคน คน โสดนะคะ ไพ่สวยงามค่ะ Empress ว้าว Wheel of ท่านจะเจอคู่แท้เข้ามาละ อ่า The Tower อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนนะ อ่าเป็นคนที่ เป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้หรือเป็นคนที่ เคยมีชีวิตคู่แต่เลิกนะไม่มีพันธะต่อกันนั่นแหละ ตีซะว่าเจอคนมีตำหนินั่นแหละ อ่าเจอคนดีนะคะ หนึ่งเหรียญ six of one นะคะ อาจจะเป็นคนละจังหวัดและคนละประเทศก็ได้แต่เป็นคนที่หน้าที่การงานดีอาจจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนมีฐานะเป็นคนสายเปย์ เป็นคน จิตใจดีมากๆที่จะเข้ามานะคะ เขาจะมีบุคลิกที่สง่างาม ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยดูดีดูสง่ามีสง่านะคะดูแล้วอ่ะ อืมนะคะเนี่ยที่จะเกิดขึ้นทั้งสวยทั้งดูมีเสน่ห์ทั้งดูมีสง่าราศีนะคะถ้าผู้ชายก็คือเป็นคนหล่อคนเท่คน เอ่อมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์เป็นคนน่าเข้าหาเป็นคนที่วางตัวในสังคมที่โดดเด่นนั่นเองนะที่สำคัญสุด มีฐานะดีนั่นเองนะคะหน้าที่การงานดีมีความ perfect นะคะที่คนโสดชาวกรกฎจะได้เจอที่จะสานสัมพันธ์ แต่จะถึงขั้นแบบ ครอบครองได้แบบรวดเร็วอาจจะใช้เวลาอยู่นะในแง่ความหมายหกไม้แต่อย่างน้อย ไพ่ Empress กับกงล้อมันก็บ่งบอกว่าคนนี้เป็นคู่ท่านได้พัฒนาได้แต่อาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้ ถ้ายังไงถูกใจอาจารย์ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะเจอกันใหม่นะคะขอให้ท่านผู้ชมและก็ ชาวกรกฎโชคดีประสบความสำเร็จในทุกด้านที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ